สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำขนมหวานที่หลายๆคนชื่นชอบนะคะ ก็คือเต้าส่วนข้าวโพดมะพร้าวอ่อนค่ะ รสชาติอร่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราเตรียมข้าวโพดหวานมาสามฝักค่ะ ดิบๆเลยนะคะ สามฝัก ฝานเอาแต่เนื้อค่ะ แล้วก็ลองเอาเนื้อไปชั่งน้ำหนักดูแล้วเนี่ยได้อยู่ที่หกร้อยกรัมนะคะ สามฝักนี้ เริ่มทำเลยค่ะ ตั้งหม้อใช้ไฟกลางใส่น้ำเปล่าลงไปหนึ่งลิตร ตามด้วยน้ำมะพร้าวอ่อนครึ่งลิตรค่ะ จะได้หอมๆนะคะ ต่อด้วยน้ำตาลทราย สามร้อยห้าสิบ กรัม ใบเตยมัดสามใบค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลาย พอละลายดีแล้วรอให้เดือดนะคะ นี่ค่ะเดือดแล้วเราก็นำข้าวโพดที่เราฝานไว้มาใส่ลงไปได้เลย เราจะต้มข้าวโพดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าข้าวโพดจะสุกค่ะ ระหว่างการต้มเนี่ยมันก็จะมีฟองขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เราคอยช้อนฟองออกด้วย น้ำเต้าส่วนของเราจะได้ใสๆนะคะ พอข้าวโพดสุกแล้วเนี่ยก็ให้เราตักใบเตยทิ้งไปเลยค่ะ สีซีดแล้วอะนะคะ ใบเตยตักทิ้งได้เลย แล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนขูดเส้นลงไป สองร้อยห้าสิบ กรัม คนให้เข้ากันแล้วก็รอให้เดือดค่ะ มะพร้าวจะได้สุก ระหว่างที่เรารอเดือดเนี่ย ก็ให้เรามาละลายน้ำใส่แป้งนะคะ ใช้เป็นแป้งมันสำปะหลัง สี่ ช้อนโต๊ะ และแป้งท้าว สี่ ช้อนโต๊ะค่ะ ใช้น้ำเปล่า หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะคะ เพื่อละลายแป้ง คนเลยค่ะ คนให้แป้งละลายดีนะคะ พอแป้งละลายดีแล้วและน้ำเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วเนี่ย เทแป้งลงไปเลยค่ะ แบ่งเทสองรอบนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้ำจะเหนียว น้ำจะเหนียวและจะใสนะคะ น้ำจะต้องเหนียวใส เป็นข้อควรระวังเลยค่ะ ถ้าเราเทน้ำแป้งลงไปตอนที่น้ำไม่เดือด น้ำจะไม่ใสนะคะ ต้องให้เดือดนะ นี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆ จนเหนียวได้ที่แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นยางตอนเดือดเนาะ มันจะเหนียวแบบนี้ให้เราปิดแก๊สได้เลย แล้วก็ยกลงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวเต้าส่วน ต่อไปมาทำในส่วนของน้ำกะทิเพื่อโรยหน้าค่ะ ตั้งหม้อใช้ไฟกลางใส่กะทิลงไป สี่ร้อย มิลลิลิตร และเกลือป่นครึ่งช้อนชา คนให้เข้ากันแล้วก็รอให้เดือดค่ะ นี่ค่ะ พอเดือดแบบนี้แล้วก็ปิดแก๊สและยกลงเทใส่ภาชนะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกะทินะคะ พอทั้งสองอย่างเย็นตัวลงแล้วก็รับประทานได้ค่ะ ตักตัวเต้าส่วนใส่ถ้วยได้เลย เห็นไหมคะ จะเป็นข้นๆเหนียวๆเนาะ ราดด้วยน้ำกะทิค่ะ รสชาติอร่อยมากเลยนะคะ นัวๆค่ะ ตัวเต้าส่วนหวาน น้ำกะทิมันและเค็มปลาแรมปลาแรมค่ะ อร่อยมากเลย ลองไปทำกันดูนะคะ ทำกินได้ ทำขายดีค่ะ วันนี้วิขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ